สวัสดีครับพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ก๊อตครับ
ครับผมวันนี้พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศกันเนาะ
ใช่วันนี้เราพามาปากท่อแบบเฉพาะกิจเลยนะปกติพวกเราจะรีวิวบ้านพร้อมที่ดินวันนี้เรามารีวิวที่ดินเปล่า
อ่า อ่า อ่านี่
ทำเลดีมากๆถามว่าอะไร1ไร่เนี่ยหน้ากว้างเนี่ยค่ะ30
ครับผม
เมตร
โอ้โหสวยๆเลยนี่
อ่ะ ติดถนนเส้นนี้
ติดถนนลาดยาง2 เลนแบบนี้
แถมยังมีไหลทางขยายได้อีกเยอะ
กว้างๆเลยนี่
นู่นอ่ะเดี๋ยวดูหลักตรงประมาณศาลพระภูมิอะค่ะ
ศาลพระภูมิเนาะแล้วก็ไปถึงนี่ประมาณเสาไฟ30
อ่ะประมาณเสาไฟ
เมตร
ใช่
มันลึกเท่าไหร่พี่ขวัญแปลงนี้
แปลงนี้นะคะซ้ายกับขวาลึกไม่เท่ากัน
ครับผม
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
53 เมตร
ครับผม
ฝั่งนี้58 เมตร
ทำเลถือว่าดีเลยทำเลสวยเลยเนาะ
ดีอีกดีหนึ่ง
ครับผม
ตรงนี้ได้ถนนสาธารณะด้านหน้าเป็นลาดยาง
ครับผม
แล้วไล่ถนนเนี่ยค่ะกว้างขนาดนี้เลยนะ
นี่ถึงตรงที่ผมยืนอยู่นี่ตรงนี้
เนี่ย อันนั้น
เนี่ยไหลทางกว้างมากเลย
เนี่ยค่ะ แล้วด้านหลังก็ยังเป็นถนนสาธารณะทางดินอีกนะ
แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ใช้นะมันก็ดูจะอาจจะดูโลกๆหน่อยเดี๋ยวมาหาภาพให้ดู
แต่ว่าในโฉนดมันขึ้นเลย
นี่เลยพูดถึงทำเลอ่ะฝั่งตรงข้ามนี่อะไรครับพี่ขวัญ
โรงเรียน
โรงเรียนเนาะ
ที่นี่ใช้คำว่าเขาลักไก่แล้วกันเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าพิกัดง่ายๆเลยค่ะโรงเรียนเขาลักไก่
หรือว่าอันนี้ก็ได้จับข้างๆนี่ วัดเขาลักไก่
ได้หมด
อยู่ตรงข้ามเลยแล้วก็เลยตรงนี้ไปประมาณสัก100 เมตรก็จะเป็นเขาเรียกอะไร
อนามัย
อนามัย
ชื่อว่าอนามัยหนองไร่
นี่คือทำเลสวยๆแบบนี้
ใช่
เดินไปมุ่งตรงไปทางนี้ก็จะเป็นมีร้านอาหารตามสั่งมีร้านขายของชำเพียบพร้อมเลย
เดี๋ยวก็เอาภาพให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ดูอ่ะเพื่อเป็นการเสียเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเดินดูในที่นิดนึง
เดี๋ยวพาเข้าไปดู คือเนี่ยตรงเนี้ยก็คือดินเดิมนะที่เราเดินกันอยู่เนี้ยค่ะดินเดิมจะเป็นลักษณะของดินดำ
ครับผม ครับผม
แต่ตรงนี้ก็มีถมเล็กน้อยก็จะเป็นออกดินแดงแต่ที่นี่พื้นฐานคือดินดำ
นี่เลย นี่ ครับผม ดินดำแน่นอนอ่ะเพิ่มเติมตรงนี้มันอยู่ที่ไหนครับพี่ขวัญ
นะคะ ตรงนี้นะคะเราอยู่ที่ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี
นี่เลยนี่เลยนี่
ก็พูดง่ายๆคือในเขตนี้เนาะ ถ้ามาจากถนนเพชรเกษมนะคะก็คือแยกห้วยชินศรีแล้วกัน
ครับผม ตรงนั้นนะ
6 กิโล
6 กิโลทำเลดีเนาะ
แล้วก็ทำเลตรงนี้นะคะดีหลายดีเลย
ดีหลายดีเลยอ่ะ
เพราะว่ามันเข้ามาจากแยกห้วยก็ได้
ครับผม
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาจากทาง แยกวังมะนาว
เส้นพระราม 2
นั้น17 กิโล
วัดจากแยกวังมะนาวเนาะ17 กิโลโอ้โหเป็นไง
ใช่ ก็
นี่
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบทางไปทางวังมะนาวตอนนี้เนาะ
ครับผม
ก็เข้ามาทางนครปฐม
ก็ได้เหมือนกันเนาะ
แต่ว่าเราขอวัดทางราชบุรีให้แล้วกันนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณจะไปตัวเมืองราชบุรี17 กิโลวัดจากโรบินสันราชบุรี
โอ้โหไป ครับผมอ่ะ ปัจจุบันนะครับที่ดินแปลงเนี่ยเจ้าของเขาได้ปรับถมมาแล้วบางส่วนเนาะ
นะที่ตรงที่เรายืนจะเห็นเลยนะคะ
แล้วก็เนี่ยด้านหลังเนี่ยเจ้าของเดิมเขาปลูกไผ่อะไรไผ่กิมซุง
กินนอ
ไว้ประมาณสัก 3-4 กอ
จ้ะ
นี่ แล้วจากที่สำรวจมาเนี่ยที่ดินแปลงเนี่ยผมว่าทำเลมันดีนะมันเหมาะที่จะทำเป็นอะไรเรียกอะไรปลูกบ้านก็ได้ทำธุรกิจเล็กๆก็ได้เนาะ
ใช่ตรงนี้เป็นชุมชน
ด้วยความที่ว่า เป็นชุมชนเนี่ยเข้าไปเนี่ยโอ้โห 100หลังคาเรือนแน่ๆ
แล้วก็ด้านหน้าก็เป็นโรงเรียนเนาะ
ครับผมนี่เป็นไงอ๋อโหแต่ว่าสวยๆเนาะราคาก็ไม่ได้แพงมากแลกกับทำเลที่ได้เนาะ
เรายังไม่ได้แจ้งราคาเลยนะ
นี่
แปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนส4จนะคะ
ครับผม
เนื้อที่1ไร่พอดีเป๊ะเลยนะคะแล้วก็ราคาอยู่ที่ 800,000 บาท
โอ้โหเป็นไง
ราคานี้รวมโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
กลมๆเลยนะ ก็
แล้วก็บอกว่าทำเลอ่ะตรงเนี้ยอยู่ติดถนนนู่นนี่นั่นแล้วถามว่าห่างจากทางหลวง
ครับ ครับผม
อันนี้ค่ะห่างจากทางหลวงนะคะของในชนบทนะคะอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
1.4 กิโลเมตร
ก็จะเป็นเส้นเลียบคลองชลประทานเนาะตรงนั้นเนาะ
ใช่แล้วก็เกิดว่าใครอยากจะปลูกสร้างบ้านนะคะหาเขาเรียกว่าหาอุปกรณ์การปลูกสร้างบ้านฮอโฮมพัท
ใช่ ครับผม
3.5 กิโล
โอ้โหตรงนั้นก็คือมีครบเลยคุณจะเอาอะไรอ่ะอิฐหินดินทรายมีหมด
บึ้ม ใช่ ตรงนั้นนะคะฮอโฮมพัทคุณจะไปซื้อกระเบื้องอะไรต่างๆเงี้ยคุณก็ไปดูได้เลย
มีหมดเนาะมีหมด
หรือว่าอยากจะเลือกเพิ่มขึ้น
ครับผม
ก็เข้าไปตัวเมืองราชบุรี
ครับ
ก็ประมาณราวๆ17 กิโล ตรงนั้นนะคะของอันนั้นคือเยอะแยะไปหมด
นี่ พูดถึงของที่เราต้องใช้ทำบ้านทีเนี้ยพูดถึงของกินมากกว่าของกินของใช้เผื่อใครมาทำเป็นบ้านพักอาศัย นี่เนาะ
ถ้าอย่างนั้น ตรงนี้แนะนำตลาดนัดจอแจ
ครับผม
ตลาดนัดจอแจเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรสินค้าราคาถูกของชาวบ้านแล้วก็อาหารอร่อยอาหารสด
ครับ ครับผม
อยู่ที่นั่นเลย
ครับผม
ตลาดนัดจอแจจะห่างจากเราประมาณ4 กิโล
โอ้โหเป็นไงคือว่า
เป็นวงเวียนอยู่ใกล้ๆกับริมคลองชน
โอเค รัศมีตรงนั้นก็จะมีทั้งเซเว่นซีเจอะไรก็อยู่ตรงนั้นหมดเลยเนาะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหเป็นไงก็คือว่าสวยๆเลยกับที่ดินแปลงนี้ทำเลดี
ทำเลดีที่เนี่ย ใช่ค่ะ
สำหรับใครนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้เนี่ยสามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆได้กับตามเบอร์ทีมงานที่ขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หรือว่าใครนะคะที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะมีความรู้สึกสนใจนะคะก็ขอแจ้งนัดล่วงหน้า1วันนะคะในการที่จะเข้าชมเราจะมาชี้หมุดชี้เขตให้ดูค่ะ
ครับ เราจะได้เตรียมทีมงานเนาะมาให้มาชี้หลักชี้อะไรให้ดูให้เรียบร้อยแนวเขตชัดเจนต่างๆเป็นไงเนาะโอเคสำหรับวันนี้ผมและพี่ขวัญขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ได้เลย ค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ